โอ้สวัสดีนะครับผมนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะ Tommy นะวันนี้ผมก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Among Us นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็มาพบกับเพื่อนๆอีกหกคนเนาะซึ่งอย่างแรกก็คือเออมีพัดมีไอไอไอพานแล้วก็ไอเคนแล้วก็เพื่อนไอฮัสซันกับมินอีกสองอีกสองคนเนาะถ้าเกิดว่าอ่า อย่าลืมนะกติกาคือให้ปิดไมค์ให้ตอนเวลาเล่นงานกัน โอเค ไป
เขาไม่ได้สตาร์ทเร็ว
ถามว่าตัวอยู่กับเด็กอนุบาล
เออ กูกด record อยู่เหี้ยโอ้แย่ละ
เออไม่ได้เป็น
เราต้องซ่อมไฟ
เสีย
ไอสัตว์เอ้ย
เจอที่ไหนครับ
ยังเนี่ย
โอ้ยอย่าชั่วร้าย
หัวเราะ ดูหัวเราะ
ช่วยอะไรมาเคดิกูตาย
ใช่
ๆไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ลืมกูเลยไปไหม
มันเร็วเร็วเกินไปไอ้เหี้ย
ไว้อะไรให้แก่ทอมมี่ที่ได้จากเราไป
กูก็ผิดไอ้เหี้ยกูก็ผิด
<laughs> ห้องไฟฟ้า
มันมันไม่ไวไปหน่อยเราจะดูเริ่มเกมมาก็ตายไปแล้วหนึ่งคน
เอ่อ
ครับบอกว่าศพมันอยู่ตรงที่หน้าเออ security
หน้าห้องเอ่อ
เออห้องนั้นเพิ่งผ่านไปทำไมไม่เห็นอ่ะ
ห้อง ไอแคนซีน้องไม่รู้อะไรนะน้องขอสกิป
อีปิก พี่ก็ไม่รู้อะไรงั้นพี่ skip แล้วกัน I don't know ไม่รับรู้ทุกสิ่ง
อืม
กูไปกูไปด้านล่างนะไม่ใช่ซ้าย
อีกสักสองสามตาแล้วน้องจะไปเล่นน้องจะไปเล่นโรบอก
โอ้โอเคพี่เล่นต่อยาวๆเลยเกมนี้พี่ติดละ
<laughs> พี่รวมลากกับมันแล้ว
<laughs>
ไม่มีใครหูออกจากที่นี่เพราะแม่ง skip
สับ
ไอ้เหี้ยแม่งกูกูตายคนแรกนี่ยังไม่รู้ตัวเลยเลยว่ากูตายอ่ะ
เออว้าวว้าวเมื่อกี้แม่งอยู่อีสมแม่งอยู่หน้าห้องเลยเมื่อกี้ผมอยู่บินเมย์นะใจเย็นนะ
พัดปิดไมค์ด้วย หรือไม่ก็เงียบไว้
ได้จัดไป
สีขาว
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
อ้าวก็ชั่วร้ายไอ้เหี้ย อย่าปรับคิวโคดาเป็นรอยนะ
ไปดูห้องแล้วก็ฆ่าไอ้เหี้ย
แย่ว่ะเหี้ย
เออไอ้เหี้ยเออเหลี่ยมเออไอ้เหี้ยเหลี่ยมเออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเตอะ
หัวนะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยเหมือนเดิม
สองคนแล้วเสือเอาเทคยาวมาเล่นนี้อ่ะ
ไอ้เชนกูไปด้วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์
เฮ้ยคุณคะไอ้เหี้ยสีดำจะมาดึงให้กูทำเชี่ยอะไรไปแกต้องตีเลยเอ้า
ไปด้วย ไปด้วย
เออ
ไอ้เคน ไอ้กู
อ้า
อะไรของมึงมึงเรียกกันมา
พี่ตายเหรอเสียงนี้
โอ้หวัสดีทาน
ดีรวยดีรวยดีรวย เอาล่ะเราเราไปซ่อมคอมดีกว่า
สีขาวเป็นสีขาวเป็นสีขาวเป็นไอ้เหี้ย สีขาวเป็น
บอกงี้กูก็รู้ดิ
สีขาวไอ้เหี้ย
วีน
สีขาว สีขาว
โอ๊ตโอ้โห
นั่นไงเอ้ากูเดาถูกด้วยไอ้เหี้ย
เป็นผีแล้ว นี่
ฆาตกรรม
ไม่เราจะบอกเลย
ไอ้เหี้ย
เป็นผีแล้วไม่ต้องสแกนอยู่ไอ้เหี้ย เป็นผีแล้วจะต้องเสือกสแกนอยู่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูปรับ cooldown
ซันผู้มากับวิญญาณฆาตกร
สี่สิบ
โอ้โห
สี่สิบวิแม่ง
กูดาว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเกินไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกิน
ไอ้เหี้ยลูกแล้ว ตายเหี้ย โอ้ลูกเลยกู
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ได้เป็นเลยวะไอ้เหี้ยเคนนะ
เออ เก็บหัวคุยเหี้ย อ่ามีหู
อ้าว what the fuck เชี่ยไอ้เชี่ยเคนตายโอเคโอเคบวกเดิม
เจอเจอตรงไหน
เจอตรงไหนอ่ะ
ศพอยู่ไหนอะ
เออเออผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงคิว
ศพอยู่ห้องอยู่ห้องคาเฟ่ห้องคาเฟ่ห้องโต๊ะห้องกลางเลย
โอเค
อุ้ยเมื่อกี้มันอยู่ห้องเขาสองคนนี่หว่า
เมื่อ เมื่อเมื่อกี้กูอยู่ที่ห้องบิ๊กเบย์อะ
อยู่ มานะ
ไอ้เหี้ยกูกำลังปรุงยาเลย
มีกินห้องมันทำอยู่ในห้องที่กูขวาอยู่นะ
โหวตกูเลยโหวตกูเลยเกมจะได้จบไว
เมื่อกี้ผมอยู่กับมิ้นผมเดินอยู่กับมิ้น
กูไม่ได้เป็นอ่ะกูบอกเลยใครเป็นอ่ะ
ใช่ผม เออพี่เอสพูดจริง
ว่ามันมีหู มันมีหู
ไอ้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 เชื่อเราไอ้ไอ้เชื่อเราเพราะเรามาที่มิดเบย์จริง
มันมีหูมันมีหูนะ
ความสายแล้ว
กูไม่เชื่อแต่กู
เออ
เอา
ไม่เชื่อไอ้ทอมมี่
กูอยู่ตรงชิวไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงชิว
แต่ว่ากูไม่เชื่อไอ้ทอม
กูอยู่ตรงชิวไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงชิว
อืม
อะไรกูกูกูกับไอ้กูกับไอ้ไอ้มาด้วยกันนะมันก็ต้องเชื่อกันดีไอ้เหี้ยแม่งกูทำเทคอยู่ในไอ้เหี้ย
ผมขอโทษนะคุณทอมแต่ผมก็ไม่เชื่อใจคุณเหมือนกัน
เออไอ้เหี้ยเกินว่ะเข้าเฟรม
ไม่ได้การกูซ่อมเครื่องอยู่คนเดียวจะข้างบนแล้วกูแล้วกูเดินเดินผ่านไปผ่านมากูกูเจอศพศพไอ้เคน
แต่แต่กูอยู่มิดเบย์กับไอ้ไอ้สองคน
อ่ามันมีหู มันมีหู
กูกูว่าฮันซันไปอีกรอบแน่เลย
มันมีหู
อืม
ไม่แน่นะไม่แน่
ไอ้โห
โอ้โห
รู้
อืม
No one will ejected.
โอ้ยเกินไอ้เหี้ย อืมหรือว่าหรือว่าแบบหรือว่าแบบเออแบบ แบบ murder ไม่ impostor มันแบบจะเชื่อใจกันแล้วมันแกล้งโกหกกัน บอสอีกมามึงรีบไปไหน
กูรู้ละใครเป็น
วัดวัดอะไร
เออ
กูรู้ละ
อะไร
อะไรอะครับ
กูรู้ละ
อะไรอะไร
เออเกิดอะไรขึ้น
กูรู้ละ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทอมมี่ทอมมี่กับไอไอเป็น
ไอ้เหี้ยไปผีซะที่ไหนกูไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เชื่อกู
เป็น
เชื่อกู
ไอ้มันไอ้สัตว์ไอ้ไม่ได้
เออกูทอมมี่ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู
เหี้ย
เชื่อกู
เออกูเชื่อเมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นทาง
ไปทางซ้ายไม่ใช่ละ
ผม
ไม่กูกูอยู่ที่เครื่องปั่นไฟอยู่
ครับ
ไปทางซ้ายตอนตอนตอนไฟไม่ใช่ละมึงเพิ่งมา
ผมรู้สึกไม่เชื่อใจใครแล้วตอนนี้ผมขอ
มา
skip แล้วกัน
มีนโอ้โหเหมือนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไม่รู้
เดี๋ยวน่าสงสัยเนี่ย
กูนะกูบอกให้ไม่ใช่กูกูสาบานได้
กูไม่รู้กูไม่รู้นะ
อะไรพี่ซะ
กูไม่รู้ กูเชื่อใจใครไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ตอนนี้เชื่อใจใครไม่ได้เหมือนกัน
จริง
กำลังพี
มี
นอกจากศพอ่ะกูเชื่อกูเชื่อเชื่อใจศพอย่างเดียว
หูละเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยห้ามไม่ใช่กูนะกูจะขอด่ากูขอสาบแช่งมึงคิดดู
เรียบไป
โอ้โหเหี้ยกูบอกว่ามีหู
อะไรคุณทอมมี่หวังว่าคุณจะเป็น impostor น่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
มันมีห
ขอโทษพี่ทอมมี่
ู
กูเชื่อใจใครไม่ได้จริง
กูบอกนะไม่ใช่กู
มีหู
เออไอ้สัส
มีหูบอบอ มีหู
ๆไอ้พัดอยู่นิ่ง
อ่าใช่แสดงว่าใช่มีหูแสดงว่าใช่
อืม
สวัสดีครับมิง
อ๋อไม่ต้อง
ไอ้เคนไอ้เคนอะไรนะไอ้เคนพูดใหม่ดิ
กูบอกแล้วว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูมึงก็ไม่เชื่อเหี้ย
มี
ไอ้เคนมีอะไรนะไอ้เคนมีอะไรนะ
มันมีหู หู มีบอบอบอ
อะไรนะ โอ๊ตเฮ้ยเฮียกูเกิดโอกาสแล้วอ๋อหูอ๋อโอเคกู
อะไรเนี่ย
ไอ้
อืม ว้าว
ภารกิจก็ไม่ได้ทำยังจะมากดปุ่มอีก
มิสเตอร์เบมิ่งมิดแอนทานไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออ
มิสเตอร์เบมิ่งมิดแอนทาน
คุณจับผมได้แล้วนะ
มิดแอนธันวาไอ้เหี้ย Are you gonna say now
ไอไอไอมิ้น
บ๊ายบายนะโลกนี้
เออเออลืมไปกูตายแม่งแม่งกูนั้นไม่ได้ดิแล้วกูกูก็ไปที่ Roblox ไม่ได้เพราะว่าแม่ง record อยู่
อืมอืม เอ้า
เสมออยู่เสมออยู่อีอ่ะ
ปล่อยผม
กดไอ้หาของ
No one will guess อ้อสวัสดีเคน
เอ้ยกูรู้สึกว่ามันควรจะได้เพิ่มแล้วอ่ะ รู้จักหาอย่าอย่าไปอย่าไปเหี้ยไม่ปิดประตูตีแมวไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
ไอไอเคนมันจะบอกไหมกูมิวไม่มึงแน่ มิวไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ่า
สี่ตาติดแล้วครับพี่น้อง
เป็นกับพี่อาจารย์สองตาติดนะครับ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วว่ามันต้องเป็น
เป็นกันสองตาติดแล้วแก๊งพี่อาสัน กับพี่พอตเตอร์
น้องน้องตอนเช้าพี่ไม่ได้เป็นเลยพอมาตอนนี้พี่ได้เป็นรัว
อะไร ว่าแต่คุณบาบุญนี่เขาชื่อว่าอะไร
ๆไม่รู้
เบอร์ที่
ไอ้เดี๋ยวเขา
ไอ้ไอ้เหี้ย
อ๋อเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไอ้ ที่เกมเนี่ยว่าเละเมีย This game never let me อ่ะ
เอ๊ะ
ไอ้เกมทำเหี้ยอะไรเนี่ย
What อะไรอะไร
ไอ้เกมมึงเตรียมหัวเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เคนมึงกดทำไม ยังไม่มีอะไรเลย
เกมกดเหี้ยอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าขาดเหี้ยอะไร
เคนกูขอเหตุผลขอเหตุผลว่ากดทำไม
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮัลโหล
ไอ้คนหน่อย
ใจเย็นก่อน
ไอ้เหี้ยเกมมึงรีบกด
ดูดิ
ไอ้เคน
อ่ะ
ดูไอ้คนเลย
ไอ้เหี้ยเกมแม่งรีบกดไอ้เหี้ย
ไอ้เคมารีบกดด้วย
รีบไปไหน
อ่ายูเป็นไรไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าโหวตเอาโหวตไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่โหวตเลยกู skip
บรา
ไอ้เหี้ยเบอร์ เออไอ้เหี้ยยังไม่รู้หลักฐานเบอร์
นี่ยูสเวแล้วใครอ่ะ ยูสเวแล้วใครอ่ะ
ไม่ ไม่แน่ไม่แน่เคนเคนอาจจะ
No one was ejected
ปั่นอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่เป็น ไม่แน่เคนอาจจะไม่เป็น
ไอ้เหี้ย No one was ejected ไอ้สัส เออไอ้ข้อเออสวายการ์ดเอาไอ้เหี้ยกูลืม สวายการ์ด
เชื่อนะว่าสองสองเกมนี้จะเป็นอีกรอบ
เอ้าไม่ใช่เหรอ Electrical เชี่ยเพลงไมค์ครับนี่มันก็ลื่นลั่นเต็มหัวเว้ย เพลงไมค์ครับแม่งอะไรวะเนี่ย คือไอ้เชี่ยเพลง
อ่า
พี่ฮันทำอะไรอ่ะพี่ฮันทำอะไรพี่ฮันทำอะไรอ่ะ
วะ
พี่ฮันทำอะไรอยู่อ่ะ
เออ เออกู
พี่ฮันทำอะไรอ่ะ พี่ฮันพี่พี่ฮันแม่งปิดปิดประตูปิดประตูห้อง electric
กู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 เห็น
แล้วก็นั้นเลยไอ้เหี้ย
กูกูเห็นกูเห็นพี่พี่ฮัมพี่ฮัมกับไอ้เคนไปไปด้วยกันไอ้เหี้ยกูว่าพี่ฮัมไปแน่เลย
วอ
ผมขอ skip
มันจะเป็นห้าตาติดเลยเหรอเลยเหรอ
อะไรเลย
กูว่ากูว่ากูว่าพี่ฮัมเป็นแน่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อีกแล้วห้าตาแล้วนะฮัลโหล
แล้วปวดด้วย
ตอนแรกตาตาเลย
เห็น เห็นเห็น
เมื่อกี้ฆ่าตอนนั้นตาตาล็อกห้อง
ห้าหกตาติดมันใจ
กู
เลย
เลยเนี่ยเอ้ยทำไมมันเป็น
กูกูเห็นกูเห็นฮัท
ล็อกห้องเลย
ฮัทฮัทกับไอ้เคนน่ะไปด้วยกันแหละแล้วคือไอ้ทามมาตามหลังมา
ทำบุญมาวัดไหนเนี่ย
กูแอบมากูแอบตามหลังไอ้เหี้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ว้าว
ไงว่าละ ว่าละ
เออเหี้ยเกิน
ห้าตาติด
พี่ฮัน
อายุคิวอารอแล้วชาว เดี๋ยวเจอไอ้เหี้ยเอ้า
เข้าใจแต่แม่งเล่นทีเกเรไอ้เหี้ยมันเดิม เดิมกูมั่นใจแล้วมอต้องปิดประตู
ฉันนั้นเป็นวิญญาณ
ประตูกันเถอะปิดประตูกัน
ที่ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนจะมาจากไหน ไม่รู้ตัวว่าตาย
เออไอ้เหี้ยเวอร์เวอร์เวอร์
ไอ้เหี้ยกูเลยไม่เชื่อใจข้างหลังไงกูว่า
ไมค์ครับนี่มันเพลงอย่างนี้แม่งหลอกผมจนถืออยู่เลย
เปิดเพลงไมค์ครับให้เข้ากับไอเนี่ย
กูเลยไม่มั่นใจวะ
เพลงไมค์ครับนี่แม่งเพลงแห่งความเพ้อไอ้สัส โคตรเคิร์ดไอ้เหี้ยไมค์ครับอ่ะ เบอร์ไอ้เหี้ยกู เอามองอัดอ้าวอ้าวพี่ล็อบก็เล่นเหรอมองอัดวอเตอร์ฟอก เบอร์ไอ้เหี้ย เบอร์ลาเลีย
เดี๋ยวนะ Among Us มันจะมีภาคสองอีกแล้วเนี่ย
Terraria ผมก็เล่นเหมือนกัน
การเทอราเลียไม่มีตังค์ ไม่มีสตังค์ ผมไม่มีสตังค์
พี่มิ้นเดินเดินเดินผ่านศพทำไมอ่ะพี่มิ้นเดินเดินผ่านศพทำไม
ยังไม่อยากได้เทอราเลียเหมือนกัน
ใช่ ผมดันผมเดินผ่านคุณ
ผมผมผมเห็นพี่ พี่พี่นั่นนะพี่ ผมเห็นศพศพอยู่ที่ห้อง security อ่ะ
ส่งอยู่ที่ซี
ห้อง
วี ตี้แล้วมิง
ห้องอะไรนะครับ ห้องอะไรนะครับ เออคุณทัน
ห้องขอห้อง
Security เหรอ
ห้องดูดูกล้องวงจรนั่นแหละ ผมผมเจอศพ
อ๋อ
ห้องห้อง
ผมไม่ได้ไป
แล้วก็
ซี ซี ทีวี
ห้องนั้นเลยนะครับ
ผมเห็นพี่เดินเดินเดินผ่านเดินผ่านผมแล้วก็เจอศพผมเจอศพ
ใช่
เรียบร้อย
แต่ผมไม่ได้ไปห้องเออแคมเมอร์เลย
แล้วผมก็เห็นห้องห้อง electric ปิดปิดประตูด้วย
อืม
ห้องห้องที่มีสารนั้นใช่ปะ
ผมก็ไปนะ
ไอ้เหี้ย
ห้องที่มันเป็นเครื่องนั้นใช่ปะ
เหี้ย killer ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่แน่ใจจริงว่ะ แต่นี่เหลือสี่คน
แน่ใจ
เออเขากินเบอร์วอลฟ้า
อ่าผมพี่มิ้นเลยหมดแต่ผมเห็นพี่มิ้นเดินเดินผ่านผมมา ไปทางซ้ายแล้ว
เออกูก็ว่ากูว่าไอ้
เลย
ปีศาจไอ้เหี้ย
มิงไง
เดินไปทางซ้าย
ไม่ แกมันปีศาจเนี่ย
นูพี่หันออก
เอ้า บอส
บวชผมก็ได้นะ
เบอร์
แกมันปีศาจอะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
แกมันปีศาจไอ้เหี้ย
เออ รูปละ
แต่ผมจะเตือนไว้
ลองตามใหม่แล้วกัน
อ๋อเหี้ยไม่ใช่
อ๋อวอสไอ้เหี้ย
หนึ่งในสาม
เอ้ามีสามคนเหรอ
ไปแล้ว
หนึ่งในสาม
กูรีบเอากูรีบเอาออฟเจกต์แล้วไอ้เหี้ยกูรีบไปแล้ว เอ่อปิดไว้อิง
ไอ้เหี้ยหนึ่งในสามกูว่านะ
วอ ธันวาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูว่าไอ้ไอ้ธันวาหรือไม่ก็ไอ้พัดเนี่ย
ว่าธันวาไอ้เหี้ย
เออกูว่า
ไอ้พัดมึงโคตรใจเย็นเลยพัดมึง
อืม
มึงตอนพูดมึงมึงใจเย็นมากเฮีย
ใจเย็นยังไงวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ทานมึง
โคตรใจเย็นอ่ะไอ้พัดอ่ะ
ใช่มึงหรือเปล่า
อ่าธันวา
มึงโคตรใจเย็นเลยพัด
ไอ้ไอ้เหี้ยกูจะเป็นคนตัดสินใจใช่ไหมเนี่ย
เย็นไอ้เหี้ย ไอ้ธันวาก็ตัดสินใจได้เลย
สองตาต่อไปผมจะออกจากห้องเกม
งั้นผมผมก็ไม่รู้แหละว่าใครเป็น
ไอ
เราจะเล่นเกมนี้สดจบ
กูไม่รู้แต่กูไปก่อน
ผมจะเล่น Terraria
ทานถ้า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 เกิดมึงถ้าเกิดไม่ใช่มึงกูขอโทษด้วย
เล่น Terraria ไม่มีตังค์ เบอร์
อืมจบเกม
ว่า
จี จี
บอกไม่มีตังค์เล่น Terraria
โค้ดอะไรอ่ะ บอกโค้ดหน่อย
เย้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทานว่าไม่ใช่เอาไอ้เหี้ยไอ้พัด
เออเบอร์
กูว่าละ
เบอร์ไอ้สัตว์
อ้าว
กูก็บอกแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เชื่อใจตัวเอง
เบอร์ไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อตัวเอง
เออ
ที่ตอนนี้สมอไปแล้ว
เชื่อเองไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยไอ้พัด
ของกูต้องเป็น
เอ๊ะ
เติน เติน ขึ้นเตินเติน ไอ้เหี้ยเกมมันเปิดแต่แมปแล้ว
กูไม่ก็เป็นอย่างนี้เหมือน
เออ
วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดิมเว้ย
น่าเบื่อจังเลย
เฮ้ย
ไอ้เกมแม่งเปิดเพลงใหม่ครับไอ้เหี้ย เดิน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 เออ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 
เซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ของ เนี่ยเจอแล้ว
เหี้ย
ใช่เซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟ ปิงอัสซัน
เดิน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  ลิงบาบูก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ลิงบาบูก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ลิงบาบู
ลงทำไม
เรื่องเอาไว้ ที่บีไหลเก มาตามมาโอ้
Who just grounding me?
เฮ้ย เอเมื่อมันได้ดาว เจอตัวหลอด Yeah, we เดิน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  ชินเยอะเองเป็นไร
อืม
อ้าวมึงเป็นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแพนเค้กมาไหวเคน
ไหน
เคนเล่นโลบ้าแพนเค้กกันในคอยมาสเตอร์ไอ้เหี้ย
No, it's again.
ไอ้เคนเป็นไร เคนเป็นไร
ดูความเรียบร้อยก่อน ขาดหนึ่งคน
เกิดอะไรขึ้น
วัดวัด
เล่นมีบีคิวเลอร์มีบีคิวเลอร์
ว่าใครเป็นไอพัดพี่กับไอ มี มีมีมีสองมีสองคนที่มันไม่ไม่น่าไว้ใจพี่
กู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 เพิ่งตามตามหลังไงมาเสร็จเสร็จมามาดเนี่ย
ไอพัด ฮัตตัน ฮัตตันอ่ะฮัตตันอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้บอกว่าดิไอดู
เคนเคนตายอย่างน่าอนาถไอ้เหี้ย
ทอมมี่กับไออยู่ด้วยกันนะถ้าทำทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่ตอนตอนตอนไอมัน ตอนที่ทอมมี่มันมันเป็นซ่อมเครื่องทอมมี่ไอไอไอมันตามหรือเปล่า
ไอ้ตามตามเราแต่ไม่ไม่ได้ทำอะไรมาก แถมตอนอยู่ห้อง security ไอ้ก็อยู่เราด้วย
และและฮัสตันฮัสตัน ฮัสตันกูเราเราเห็นนะว่า ไม่รู้ว่า skip ก่อน skip ไปก่อน skip ไปก่อน
ก่อนไอ้เหี้ย
ใช่พัดตายใช่พัดตายก็รู้เลย
แต่แต่ที่แน่ๆคือตอนตอนเรากำลังไปห้องไอ้มินคือต่อสายไฟเสร็จพอดีเห็นไอ้ไอ้มันขึ้นไปด้านบนน่ะ
เห็นใครนะ
ไอ้ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยกัน
โอ้ยเป็นไงกัน
I thought you were the one for me. I was I keep
วีนวีนต่อสายไฟดีกว่า
อืม
Deploy shoot เกมไหมครับเพิ่งปิดได้ไหมเนี่ย เบื่อไอ้เชี่ย จะดูโค้ เออ
เฮ้ย
เรียกอะไรวะอะไรแดงแปด เหี้ยปิงแดกไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปิงแดกไอ้เหี้ย โคตรปิงแดกกูไอ้เหี้ย เหี้ยโบนไอ้เหี้ยจีโน่
ศพศพอยู่ที่ห้องเอ่อ security แล้วก็กูเห็นเหมือนไอ้พัดมันแม่งไปที่ช่องระบายอากาศว่ะ
เดือนได้โบ
อะไรนะ
กูเห็นครับไปที่ช่องระบายอากาศนะกูเห็นแวบๆ กูให้พัดชัวร์ กูให้พัดชัวร์
เอ่อ
กูเข้าวันนั้นไปด้วยอ่ายูนิเวอร์แซล
กูกูเหมือนเห็นแวบๆว่าไอ้ไอ้อะไรเขียวๆว่าแม่งไปที่อันนั้นแหละแล้วเห็นเห็นศพหอยทากอยู่ในห้อง security อ่ะ
ไปป่ะอืม กูเข้าไปเอาโบนก่อนเบอร์
นั่นไงกูว่าละ
สุดยอด
ไอ้ซี่
โอ้โหเป็นไงเลยก็ฉลาด
อีจี้กูเอาโบน
เย้เย้
ตาโดอีกเจ็บแน่นอนอยากเตียลองให้นายยองยองตดแม่แม่อยากจะมีงานโตตามมาดา ตามมาดา ออกกำลังกายธรรมดา